สวัสดีครับ FC มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 27 พฤษภาคม 2567 นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ผมก็สินำเลขเด่นบนสองตัวมาหนึ่งตัวมาให้ FC รับชมอีกหนึ่งสูตร แล้วก็มาเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ สำหรับชุดสรุปบนนะครับเนาะ เพราะว่าหลัก 10 ที่ผมได้เกริ่นเอาไว้ว่าผมคัดให้ระหว่าง นี่ครับ ระหว่าง 8 กับ 9 ครับเนาะ ระหว่าง 8 กับ 9 และ 1 กับ 2 นะครับ หลัก 10 ครับเนาะ FC จะตัดสินใจระหว่าง 8 กับ 9 แล้วก็ 1 กับ 2 ครับเนาะ แต่ว่าทางหลักหน่วย 7 8 9 นี่คาดว่าน่าจะมีความสนใจอยู่ครับเนาะ น่าจะมีความสนใจอยู่ แต่หลัก 10 ยัง 50 50 เพราะว่ายังมีตัวเลขที่สองกลุ่มครับเนาะ FC นะครับ ระหว่าง 8 กับ 9 และ 1 กับ 2 นะครับ ที่ผมว่าครับเนาะ นี่ครับ กลุ่มเป็นกลุ่มตัวเลขสามกลุ่มนี่ครับ ถ้ากลุ่มที่ 7 กับ 8 ครับเนาะ หรือว่านี่ครับ 7 กับ 8 6 กับ 7 นี่ครับ แล้วก็ 1 กับ 2 ที่ผมเคยว่าไว้นะครับเนาะ เขาได้ชนระหว่าง 7 กับ 8 8 กับ 9 ระหว่าง 8 กับ 9 นี่ครับ 8 กับ 9 ครับเนาะ แล้วก็ แต่ว่าตัวหลักหน่วยที่ 7 8 9 ก็มาชนสูตรสองสูตรนี้ทั้งสามตัวเลยนะครับเนาะ 7 8 9 นะครับเนาะ แล้วก็ลงเลขเด่นสองสูตร สี่สูตรนี่ ไม่ใช่สองสูตร สี่สูตรนะครับเนาะ ให้ FC รับชมไปแล้ว แต่ว่าก็มีชุดนี้ที่ว่าชน 1 กับ 2 นะครับเนาะ เฮามาเบิ่งเลขเด่นว่าเฮาสิให้น้ำหนักไปทางไหนนะครับเนาะ ให้น้ำหนักไปทางไหนระหว่าง 1 กับ 2 หรือว่า 8 กับ 9 นะครับเนาะ นี่ครับ เพราะว่า 1 กับ 2 ก็ชนหลายสูตรคือกันนะครับเนาะ ขั้วไหนจะมา มันมีตัวเลขอยู่สามกลุ่มงวดนี้นะครับเนาะ แล้วก็ทางด้านหลัก 10 นะครับ ทางด้านหลัก 10 8 กับ 9 ก็ชน สามสูตรนี่ครับ8กับ9ก็ชนสามสูตรที่ผมว่า น่าสนใจนะครับเนาะ แต่เขาก็ นี่ครับ ก็มีกลุ่มนี้ครับเนาะแต่ว่า เลขหนึ่งนี่ชนสามสูตรเลยครับเนาะเลขชนสามสูตรเลยแต่ว่าเลขสองชนสองสูตรนี่ครับ บางครั้ง ตัวที่ชนสามสูตรบ่มากก็มีนะเนาะ มาตัวที่ชนสองสูตรก็มีมันแล้วแต่โอกาสและ เวลาแล้วก็ดวงนำนะครับ FC เฮาไปเบิ่ง เลขเด่นกันเลยนะครับ เลขเด่นบนสองตัวมาตัว ผมสิคำนวณสด สำหรับคลิปนี้เพราะว่ามีอยู่สูตรเดียวให้ FC ได้รับชมไปเลยเพราะว่าสูตรนี้รู้สึกว่าเขาที่เดินดีกว่าหมู่ครับเนาะเดินอยู่ที่10งวดนะครับเดินอยู่ที่10งวดนะครับตั้งแต่งวดนี้เลย เดินมา10งวด2ตัวเลยนะครับ เป็นสูตรใหม่เพิ่งจะ นำลงช่องในงวดนี้นะครับเนาะ ก่อนไปรับชมเลขเด่นก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเฮาก็สิมาเบิ่ง เลขเด่นสูตรนี้นะครับนะครับเดี๋ยวเฮาค่อยมาเบิ่ง งวด ใหม่นะครับเฮามาเบิ่ง งวด ที่เขาเริ่มเดินก่อนนะครับนี่ครับวิธีคำนวณก็ เฮาสิใส่หลักหน่วย เลขหมุนครั้งที่1บวก6คงที่ครับมีตำแหน่งเดียวเท่านี้นะครับเนาะ เลข6เป็นเลขคงที่ครับผมก็ได้เขียนเอาไว้ ทุกงวดทุกงวดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ10งวดแล้วนะครับผมก็ได้เขียนเอาไว้เลยเพราะว่าเขาเดินดีแล้วเนาะ เข้ามาเบิ่งกันแล้วเนาะ งวดแรก8บวก6เป็น14ได้4ได้4ตัวแรก4แล้วก็5ครับ4แล้วก็5แล้วก็งวดต่อมา0บวก6ได้6 6แล้วก็7นี่ครับ งวดต่อมา9บวก6เป็น15ได้5 5แล้วก็6ครับไม่มีค่า x สูตรนี้ เป็นสูตรนับเรียงครับเนาะ งวดต่อมา3บวก6เป็น9 9แล้วก็0ครับ งวดต่อมา6บวก6เป็น12ได้2 2แล้วก็3 งวดต่อมา5บวก6เป็น11ได้1 1แล้วก็2ครับ งวดต่อมา1บวก6เป็น7 7แล้วก็8ครับ งวดต่อมา2 2บวก6ก็เป็น8 8แล้วก็9ครับ งวดต่อมา9บวก6เป็น15ได้5 5แล้วก็6ครับ งวดต่อมา งวดล่าสุดนะครับ4บวก6เป็น10ได้0 0แล้วก็1นะครับ ถือว่าเดินดี10งวดนะครับ10งวดเลยนะครับละ งวดแรกเขาเบิ่งงวดแรกมาจากไหนครับละงวดแรก ได้4กับ5นะครับมาทั้ง4ทั้ง5เดี๋ยวเราค่อยเบิ่งงวด ประจำวันที่1นะครับละเดี๋ยวเรามาเบิ่ง ตัวเลขว่าเขาจังไหนก่อนนะครับละ งวด ที่2เนี่ย6กับ7มาที่เลข7ครับมาที่เลข7นะครับ แล้วก็ งวดต่อมาได้5กับ6นะครับมาที่เลข6งวดต่อมาได้9กับ0มา ที่เลข9นะครับ สังเกตเบิ่งสูตรนี้กับที่เดินแต่หลัก10นะครับเนาะนะครับเดิน หลัก10ขอหลัก10ไหลนะครับเนาะ งวดต่อมาได้2กับ3นะครับได้2กับ3มาที่เลข3มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยงวดนี้ งวดต่อมาได้1กับ2มาที่เลข2มากลับมาที่หลัก10อีกแล้ว งวดต่อมา ได้7กับ8มาที่เลข8มาที่หลัก10นะครับ ยืนอยู่ที่หลัก10สำหรับสูตรนี้นะครับมาที่หลัก10เยอะกว่าหลักอื่นนะครับครับ เหมือนคล้ายๆสูตรหลัก10เลยนะครับ งวดต่อมา ได้8กับ9มาที่เลข9นะครับ มาทั้ง9และ8ครับเนาะนะครับมาทั้ง9และ8นะครับทั้ง8และ9เลย แต่ว่าก็ยังยืนหลัก10อยู่นะครับ ก็ยังยืนอยู่ที่หลัก10อยู่ มาหลักหน่วยแค่ครั้งเดียวสองครั้งนี่ครับแต่หลัก10ก็ยังไม่ทิ้ง งวดต่อมา ได้5กับ6 มาที่เลข6นะครับมาที่เลข6วันนี้มาที่หลักหน่วย เปลี่ยนมาที่เข้าที่หลักหน่วยแล้ว งวดล่าสุดได้0กับ1มาที่เลข0ก็มาที่หลักหน่วยอีก นะครับแต่ว่างวดนี้ ขออนุญาตทาสีนะครับเนาะขออนุญาตทาสีก่อนแป๊บเดียวนะครับเนาะ แป๊บเดียวเท่านั้นใจเย็น FC นะครับเนาะ ของดี ต้องดู นิดนึงนะครับเนาะทำดีๆนิดนึงของดีๆ นะครับ เข้ายาวๆอันนี้หายากมากสำหรับ ช่องเล็กๆอย่างนี้นะครับไม่เหมือนช่องใหญ่ ที่คำนวณคอมพิวเตอร์ มีเยอะแยะนะครับแต่ว่า ช่องเล็กๆคำนวณด้วยมือธรรมดาไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ไม่มีสูตรคอมพิวเตอร์เหมือนช่องใหญ่นะครับคำนวณด้วยสมุดหนังสือธรรมดานะครับ มีแค่เทคนิค นิดหน่อยนะครับ กว่าจะได้สูตรแบบนี้ไม่ใช่จะหาง่ายๆ FC ไม่เหมือนช่องใหญ่ที่ บางอาจารย์มี คอมพิวเตอร์ใช้คอมพิวเตอร์คำนวณนะครับ นี่ครับก็เดินแบบนี้เลย FC นี่ครับ ทาสีเป็นที่เรียบร้อยเดิน10งวดนะครับ เอามาเบิ่งงวดนี้เลยสำหรับ หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่1บวก6คงที่ หลักหน่วย เอาเบิ่งเลย เขียนเลข6ไว้ก่อนแล้วเขียนเลข6คงที่ไว้ก่อน หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่1มาดูเลย หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่1ก็คือเลข5นะครับที่ออก885เรานำเลข5ไป นี่ครับ5บวก6เป็น11ได้1 1แล้วก็2นะครับ งวดนี้จะมาให้เห็นหรือไม่ นี่ครับ จะมาหลักไหนครับนะแต่ว่าแต่ก่อนเขามา ที่หลัก10นะครับมาหลัก10บ่อยมากเพิ่งจะเปลี่ยนมาเข้าหลักหน่วย3งวด งวดนี้จะมาหลัก10หรือหลักหน่วยหรือว่าจะมาหลักหน่วยเหมือนเดิมถ้ามาหลักหน่วยเหมือนเดิมนะ FC ก็ กลับตัวไว้บ้างนะกลับตัวไว้บ้าง นี่ครับ FC ไว้ พิจารณาเบิ่ง อีก ครั้งหนึ่งครับเนาะ FC นี่ครับ ถ้า1กับ2มางวดนี้ครับเนาะ เขาเดิน10แต่ก่อนเข้ามา10เขามาหน่วย3งวดแล้วครับเนาะนี่ครับ FC ก็ พิจารณาเบิ่งว่า ความน่าจะเป็นนี่ครับ ติด1กับ2จะมีลุ้นไหมนะครับเนาะนี่ครับ6แล้วระหว่าง สูตรที่ได้6กับ7ก็เดินดีเหมือนกันนี่ครับ ชน2สูตรก็ได้6กับ7นี่ครับแล้วก็สูตรที่ ได้8กับ9ก็2สูตรก็เดินดีเหมือนกัน FC ก็พิจารณาดูว่าจะเชื่อ สูตรไหนนะครับจะเชื่อสูตรไหน สูตรที่ได้1กับ2ก็เดินดีเดินมาแล้ว10งวดนะครับเดินมาแล้ว10งวดยังไม่หลุดเลยนะครับ FC กับพิจารณาเบิ่ง กลับตัวไว้บ้างนะครับ FC กลับตัวไว้บ้างเพราะว่า หลัก8กับ9อยู่หลัก10ก็มีนะครับ8กับ9อยู่หลัก10ก็มีถ้าเกิด เขามาตัวกลับนะครับ FC ถ้าเกิดเขามาที่หลักหน่วยถ้าเกิดเขาไม่มาหลัก10ถ้าเกิดเขามาหลักหน่วย ก็เหมือนกับว่า8กับ9จะเป็นตัวประกบ1กับ2ทันทีนะครับเนาะ FC ผมก็มา ให้แนวทางกับ FC เป็นข้อคิดนะครับเนาะก่อนนำไปใช้นะครับก่อนนำไปใช้ก่อนจะลงทุนให้ FC คิด พิจารณานะครับเนาะครับ สำหรับ FC ท่านหนึ่งเพิ่นก็คอมเมนต์มาว่า ผมบ่ปล่อย ให้แคปหน้าจอเอาแคปเลยครับบัดนี้ผมก็ปล่อยให้แล้วแคปหน้าจอไว้เลยครับ เฉพาะ2ตัวนะครับเนาะเฉพาะ2ตัวบนนะครับเพิ่นว่าเฉพาะ2ตัวบนนะครับเนาะ แคปได้เลยนะครับเนาะ เฉพาะ2ตัวบน นะครับ น่าจะเสร็จแล้วนะครับเนาะน่าจะเสร็จแล้ว เอาแคป3ตัวเลยนะครับแคป3ตัวเลยชอบชุดไหนก็จัดไปนะครับเนาะถ้าไม่ชอบก็ดูเพื่อความบันเทิง ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกตัวไหนเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ